สวัสดีครับวันนี้ผมตีซูเปอร์ไบค์ครับวันนี้ผมจะมาขายรถ Kawasaki Ninja สามร้อย คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ นะครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวไมล์ เก้าพันเก้าร้อย แท้นะครับอ่าผมไปเลือกซื้อมาเองกับมือนะครับรถชาวบ้านนะครับคันนี้ดูรอบคันเลย ไม่มีรอยล้มหรือชนมานะครับอ่าสวยมากๆผมรับประกัน อ่า เป็นรถผู้หญิงขับด้วยนะครับปี สิบสี่ นะครับ รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเท่านั้น อ่า ดูเลยเดิมๆนะครับท่อเดิมกระจกเดิมนะครับขาดแค่ท้ายที่เดิมนะครับ ยางหน้าหลัง ไอ อาร์ ซี นะครับผม อ่าไม่มีรอยล้มหรือชนมานะครับ ผมเห็นตำหนิอยู่เล็กนิดเดียวแค่ตรงเดียวเลยนี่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  นิดหน่อยนะครับมือสองก็ต้องมีบ้างนะครับนี่เล็กๆน้อยๆแบบมีแค่นี้เลยอ่า อย่างอื่นไม่มีเลยนะครับนี่นี่ตรงนี้นิดนึงนิดนึงนี่นี่ เศษดำๆนิดนึงอ่า ไม่มีรอยขีดข่วนถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ สวยแล้วใช่ไหมอ่า ไม่มีอะไรอ่ะเออสวยอ่ะเอาง่ายๆใช้คำว่าสวยอ่ะมาดูตรงนี้ดีกว่า ไมล์เก้าพันเก้าร้อยแท้ผมรับประกันเครื่องแน่นแผงคออะไรสวยมาก ไม่มีรอยล้มหรือชนมานะครับนี่ กุญแจมีสองดอกนะครับ เก้าพันเก้าร้อย นะครับนี่สตาร์ทเลย อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายต้องไดเกียวเท่านั้นนะครับโอ้โห นี่เดี๋ยวลองระบบไฟก่อนยัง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  ไฟเลี้ยวขวานะครับอ่าติดนะครับติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับติดปกตินะครับไฟพาสอ่าโอเคติด แต่ก็ติดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับมาไปดู ไฟหลังหน่อย เออไฟหลังไฟหลังไฟหลังอ่าไฟหลัง อ่า นี่นี่ไฟท้ายอันนี้แต่งนะครับอ่าเจ้าของเก่าบอกว่าซื้อมาประมาณ สามพัน กว่านะครับโคตรสวยเลย ติดปกตินะครับอ่ามาดูรอบเครื่องหน่อยเร็ว อ๋อ บิดติดมือนะครับผมรับประกันแท้แน่นอน อ่าฟังเสียงเครื่องใกล้ๆดีกว่าไม่มีดัง กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าอ่านี่นะครับ อันนี้เสียงท่อนะครับท่อเดิม โอ้มันเว้ย เออ รถไม่มีตำหนิมันก็ไม่ต้องถ่ายอะไรเยอะอะรถสวยอะครับเออเอาง่ายๆสวยก็บอกสวยนะครับไม่สวยก็บอกไม่สวยนะเออ คันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งมานี่ครับมานี่ เจ้าของเก่าไปปิดไฟแนนซ์มาคือรถติดไฟแนนซ์นะครับสมมุติว่า เราเราเราผ่อนรถไปใช่ไหมแล้วเราได้สำเนามาใช่ไหมครับบางทีอ่ะเจ้าของเก่าเขาอะครับแบบว่า ลืมลืมต่อภาษีนะครับเรื่องของเรื่องอ่า ทีนี้อ่าไปที่หน้าสิบหกนะครับเป็นรถมือเดียวแหละ นี่นะครับไหนล่ะ นี่นะครับ อ่า ไปที่หน้าสิบหกนะครับนี่ ทะเบียนระงับมาจดใหม่นะครับนี่นะครับระงับเพราะว่าลืมต่อภาษี ถ้าสมมุติว่าเราลืมต่อภาษีประมาณสามปีเราไม่ต่อ ทะเบียนเขาจะยกเลิกนะครับเราจะโดนระงับเราต้องไปแจ้งจดใช้งานใหม่นะครับถามว่ามันมีผลอะไรต่อการโอนหรืออะไรไหมไม่มีผลครับแต่มันจะมีผลต่อเมื่อการจัดไฟแนนซ์ของทางร้านแค่นั้นเอง การจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมต้องเช็คกับไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งแต่สำหรับคนใช้งานทั่วไปไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ใช่ครับประมาณนี้ครับ ของแต่งก็คงไม่ค่อยมีอะไรอะครับเออก็อาจจะมีติดถังนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ โอเคก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ